นั่นรถรถหยกหล่อนั่นเขายังไม่ซื้อเลย
โอ้ท่านน่ะแล่นออกหรอก
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวอยู่สระแก้วครับเกี่ยวเสร็จแล้วหาที่ขายไม่ได้ครับ เนื่องจากฝนฟ้าเป็นใจขนาด
มันไม่ซื้อเลย
มันไม่ซื้อสักโรงเลยครับ
สามโลมันก็ยังไม่ซื้อ ห้าสิบแต่ว่าจะพูดไหม
ฝนแรงอยู่นะ ไม่ได้คลุมเต็นท์มาด้วยครับ ไม่มีเต็นท์นะ โอ้ยแย่แย่แย่
นี่เนี่ยเขาอุ่นเลยอุ่นเท่เลย
มันมีรถดำไอ้มีรถยกดำกลุ่มนั่นเนาะ ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่าอยู่นี่ไม่ต้องโกยลงนะครับ อ๋อเห็นว่าเรา มีรถยกดำให้นะครับ เขาเรียกรถอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าถอยขึ้นไปเขายกดำให้นะ เท่มาก สงสัยต้องให้เขายกเราดำบ้างละ มาลุ้นกันครับเจ้านี้จะซื้อของเราหรือเปล่า
ห้าสิบห้าสิบ
ฝนแดงด้วย ถ้าไม่ซื้อก็หาที่ตากยากครับเดี๋ยวนี้
โอ้จะติดตามตรงไหนเหลา เห็น ถ้าติดเกี่ยวหน้าคนนี้นะมาต้นกันอยู่ก็คือ
แต่ที่เกี่ยวไม่ตกนะครับที่เกี่ยวที่เกี่ยวไม่ตกนะมันตกที่ขายครับ หาที่ขายยากมากแถวนี้ ตอนนี้ผมอยู่สระแก้วนะครับอำเภอวัฒนานคร มาเมื่อวาน คันข้างหน้าเนี่ยก็ใช่นะครับของเรานะ
เราดูหน้าเดียวกันนี่เป็นยังไง
ฝนตกหนักนะครับ เปียกถึงขั้นเปียกเลยแหละ ดู
ต้องหนาต้องหนาต้องหลังต้อง
มันลุ้นกันครับมันลุ้นกัน เดี๋ยว ฝนก็เลือกตกทุกวันเลยนะ คนเยอะมากครับ คนมาขายเยอะมาก ไม่รู้ว่าคนมาขายหรือคนมาหลบฝน
หลบฝน
เยอะจัด รถเกี่ยวก็เกี่ยวคอยครับนี่จะไม่มีรถขนต่อแล้ว
ของนี่มันก็ตักเอาไว้ไว้ตั้งไว้ไว้มันฝนเลยเนี่ยเป็นยังฝนตก ตายนี่มาเลย โอ้
วันนี้ที่ไหนฝนตกกันบ้างครับ <coughs> คอมเมนต์บอกด้วยนะ คอมเมนต์บอกหน่อยครับที่ไหนฝนตกบ้างครับ
อีพวกผัก
ไปแล้วครับเจ้าของข้าวเจ้าของข้าวจะไปตีพ่อค้าแล้วครับ <coughs> ไปแล้วครับเจ้าของข้าวจะไปตีพ่อค้าซะแล้วครับตักลีลาครับไม่ทันใจ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะจะได้ขายไหม ขอให้ได้ขายเถอะจะได้เท เจ้าของข้าวเขาก็ไม่มีลานตากนะไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะเขาไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยอ่ะเรามาวิ่งแล้วก็วิ่งแบกไปแบกมาหมดน้ำมันไป ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะหมดไปครึ่งครึ่งขีดแล้ว ยังไม่ได้ลงเลย ไม่รู้จะคิดค่ารถยังไงเนี่ย อันนี้ผมมาขับเจ้า เจ็ด อี นะ ผมมาขับเจ้า เจ็ด อี นะครับ เจ้า เจ็ด อี เจ้า รถเจ้ามอสดัมซิ่งนะ อมอสมันไม่มาดีครับ โดนหักค่าความชื้นบรรลัยเลย ตันไททันนี่ก็ข้าวเจ้าเดียวกันนะครับเจ้าของเดียวกัน นาปิ้งเดียวกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มาลุ้นกันครับ ได้ไม่ได้ ข้าวแกไม่รู้ว่าเป็นมะลิหรือเป็นข้าวหอมปทุมนะครับแกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไปเจ้านั้นนะเจ้านั้นบอกว่าไม่ใช่ข้าวมะลินะครับเป็นข้าวหอมปทุมนะ ไปอีกเจ้าหนึ่งเขาก็บอกว่าต้องเอาไปตากก่อนมันเปียกแรงนะ โอ้โหฝน ดูสิพี่น้อง งานเข้าเลยแบบนี้ สาว่าจะมาสามวันให้มันเสร็จไม่รู้สามวันจะเสร็จหรือเปล่าเนี่ย ดูท่าแล้วเหมือนจะไม่เอาอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามารอฟังข่าวครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพอดี
เดี๋ยวไปจอดแป๊บนึงก่อนได้ไหมฝั่งปั๊มน้ำมันอ่ะ ไปตรงบ้านเขาเลยนะ บอกว่าขอจอดหน่อย เพราะว่ามันรับไม่ได้รางมันเปียกแป๊บนึง
เรียกเจ้าของเรียกเจ้าของแกหน่อย ดำไปไหนอ่ะ ช่างเลย ช่างเข้าใจช่างเมื่อกี้ไม่รู้ใครช่างเนี่ย อุ้ย